วันก่อนเห็นเด็กม.6 หลายคนนะครับ เจอโจทย์ข้อนี้นะ 5x 20 เป็นลำดับเลขคณิต เขาทำกันได้นะ แต่ว่าพี่บอกว่ามันนานเกินไปนิดนึง เราต้องเข้าใจ nature ของลำดับเลขคณิตว่าต้องมีการเพิ่มลดเท่าๆกัน เพิ่มลดเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นพี่ป๊อปก็มองภาพเลย 5x 20 แปลว่า x นะครับ ต้องอยู่ตรงกลางระหว่าง 5 กับ 20 จริงไหมล่ะ มันต้องเป็นตัวที่เป็น middle หรือว่าเป็นตัวตรงกลางระหว่าง 5 กับ 20 แทนที่หนูจะมาตั้งสมการหาค่าดีดงดีอะไรมากมาย พี่ป๊อปทำการเฉลี่ยไปเลย 5 บวกด้วย 20 ส่วนด้วย 2 25 ส่วน 2 ได้ 12.5 แล้วมันจริงไหมล่ะเด็กๆดูดิ 5 12.5 20 เนี่ยครับ เพิ่มทีละ 7.5 เก็ตปะ เห็นปะ มุมมองอะไรบางอย่างนิดเดียวเนี่ยมันช่วยทำให้หนูทำข้อสอบได้เร็วกว่า อันนี้พี่ป๊อปตัดมาจากส่วนหนึ่งของข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยด้วยนะครับ แค่ส่วนเดียวนะ ต้องบอกว่าแค่ส่วนเดียว ส่วนนิดเดียวด้วยนะครับ โอเคนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ครับเด็กๆ